นี่ก็ ต่อเลยนะครับ เออ พูดถึง ชื่อสวนชื่อไร่ก็ยังไม่มีเลย ช่วย ตั้งให้หน่อยครับ ช่วยคอมเมนต์มาให้หน่อย <laughs> ไม่รู้จะตั้งอะไร รักเกษตร รักเกษตรไว้ไหม ชื่อรักครับ ช่างรัก นี่ก็ยังไม่แก่ ตัวนี้เล็งไว้เมื่อเดือนที่แล้วว่าจะมาตัดไม่ได้แล้ว ยังไม่เต็มที่ครับ ธรรมชาติทั้งนั้นครับเนี่ย แต่นี่ดู น้าเขา เผา เผาอ้อยเขาสางอ้อยที่เขาตัดแล้ว ไฟลวกหมดเลยใบกล้วยผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะผม ไม่รู้จะว่าใครแล้ว ว่าใครไม่เป็น นี่ครับปล่อยยาวเลย ตัดครับ ปี เคียววิเศษผมนี่แหละครับ สวยครับ สางใบด้วย ใบอาจจะเยอะไป เหลือไว้สัก ห้าหกเจ็ดใบก็พอแล้วมั้ง อาจารย์ เขาว่ามาใน YouTube ดูเขาศึกษาครับ ศึกษา เนี่ยครับผม เราไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว เพราะเราแบบ มันเกิดเองตามธรรมชาตินะครับ เราไม่ได้ลงทุน เราก็ ทุนของเราก็มีแค่แรงนี่แหละครับ แล้วก็มีที่แค่นั้นแหละ ปลูกไว้ ขยันสางบงสางใบออก เนี่ยเคลียร์ ให้โล่งอย่างเงี้ย เพื่อป้องกันโรค เนี่ยก็ ไม่ได้มาดูแลมันก็เป็นอย่างนี้ครับ มันก็รกหน่อย ไม่มีคนมาทำให้ อ้อยก็ให้เขาตัดไป นี่ครับ จุลินทรีย์ เจ้าปวก จะขุดหรือเปล่า มันจะบาปหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากันตัวนี้ เห็นไหมครับ ย้อนแสง นี่ครับผม นี่ก็สางออกครับ ปึ๊บ มันไม่ได้ดูแลผมก็ <coughs> ตัดทิ้งหมดแหละเนี่ย ปีเปอร์ แจกผม กลับ ลงมาบ้าน ทุกเดือน จากกรุงเทพมาจังหวัดเลยนี่เดือนละสองครั้งด้วยครับ ห้าร้อยกิโลเนี่ย เมื่อคืนก็ ขับหลับมาตั้งแต่เพชรบูรณ์ถึงจังหวัดเลย <laughs> มาถึงได้ไงไม่รู้ <laughs> มาเมื่อคืนยังไม่ได้นอนเลยครับเนี่ย อย่างนี้ก็ ปลายพายหรือเปล่าไม่รู้ไม่ใช่หรอกใบเหลืองไอ้นี่มัน แดดเผา หัก หมดแล้ว ขาดการดูแลดูสิครับไม่ได้ตัด ก็คือปล่อยเลย ขึ้น กอหนึ่งกอหนึ่ง หลายต้นเลยอย่างเงี้ย ตามธรรมชาติ สรุปแล้ว ไม่ได้สักเครือครับ สิได้ไปกินบ่น้อนี่ เนี่ยก็ ป่านี่ก็ ต้นไม้ เอาไว้เอาไว้ทำบ้าน มีหลาย ต้นหลายชนิดอยู่ ต้นประดู่ก็มี ประดู่ อนาคตตัดทำพินแล้ว สรุปแล้วไม่ได้เลยครับกล้วยครับ ยังไม่แก่ อดกินเลย อุ้ยน่าจะได้อยู่ โอ้นี่ก็ยังไม่แก่ ยังเป็นเหลี่ยมอยู่เลยครับ เนี่ย ยังไม่ได้แล้วแบบนี้ ยังไม่ได้นะครับ อุตส่าห์เอากระสอบมา ไม้คานด้วยจะมาหาบครับ ผม โบราณนิดหน่อยครับ ใช้ไม้คานครับ นี่ครับมีแค่นี้ครับกล้วย นี่ นี่ โอ้อยู่มุมนู้นอีกเดี๋ยวไปดู ตอนนั้นเห็นแก่แล้ว นี่ครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูมุมนั้นก่อน เดี๋ยวผมไปเอามีดก่อน นี่มีเกลียว เราต้องไปเอามีด เผื่อว่าจะได้ จะได้ไปตัดครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าครับ วิธีตัดกล้วยแบบบ้านๆของผม ฟันเละ สวัสดีครับ